จ้ะทุกคนแคนเบอรี่ป่ามาเดี๋ยวนิงจะพาเอาที่ตักตักนะคะ ทุกคนนี่ เราก็ตักเอาเลยจ้ะนี่ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่จ้ะ ค่อยๆตักเอา <laughs> ค่อยๆตักเอาจ้ะ อืม ก็จะตักยากนะคะ ถามว่าเอาที่ตักตักตักง่ายไหมมันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่า ป่าแคนเบอรี่ตรงนี้เขาก็ จะเป็นแบบว่าเป็นยุบลงแบบนี้นะจ๊ะ เวลาเอาที่ตักมันก็ ไม่ได้ตักง่ายนะคะ แต่มันก็ได้เร็วกว่าตักมือจ้ะ ได้เร็วกว่าเก็บมือนะคะ เราก็ค่อยๆตักเอาจ้ะนี่ เพราะว่าอันนี้นะคะทุกคน มันจะเก็บยาก เก็บยากกว่า เก็บยากกว่าเรดเบอร์รี่ เก็บยากกว่าบลูเบอร์รี่นะคะ ทุกคน นี่เราจะทำไมเหตุผลว่าอันนี้นะคะ แล้วป่าก็โอ้โหเข้ายากด้วยนะคะทุกคน ดูหนิงก็จะค่อยๆตักเอาแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ แต่ป่าแบบนี้มันจะตักง่ายหน่อย เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนว่าเป็นเนินนะจ๊ะ นี่ โอ้ยฟินแลนด์ ฟินแลนด์ดินแดนที่ แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ทุกคนแคนเบอร์รี่นี่เป็นผลไม้ดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ ซึ่ง ตลาดต้องการเยอะ แต่ว่ามันมันเก็บยากอืมดู แล้วช่วงที่เก็บแคนเบอร์รี่นี่ก็จะเริ่มแบบว่าอากาศอากาศไม่ค่อยจะดีนะคะ ทุกคน อากาศก็คือจะหนาวนะจ๊ะ นิงก็ ใส่เต็มพร้อม รองเท้าบูทก็ต้องใส่แบบว่ารองเท้าบูทแบบ หน้าหนาวนะจ๊ะ รองเท้าบูทแบบว่าหน้าร้อนก็เอาไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว แล้วถ้า แบบว่า ถ้าเรามาตอนเช้านี่จ้ะก็จะเข้าไป มาตอนเช้านี่ ป่าแคนเบอร์รี่เขาจะเป็นป่าที่แบบว่าโล่งนะคะ เป็นป่าที่แบบว่า หนองน้ำนะจ๊ะก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาก็จะเป็นป่าที่โล่ง อากาศก็จะหนาวจ้ะนี่ ก็จะตักเอาแบบนี้ละจ้ะทุกคน อู้ คือ คือสำหรับหนิงนะคะ ถ้าเก็บแคนเบอร์รี่นี่ถ้าถ้ามันไม่มีนี่ มันไอ้นี่นะคะ ทุกคนมัน มันแบบว่ายังไงล่ะ มันขี้เกียจนะคะ <laughs> แต่หนิงขยันเพราะว่ามันมีนะคะ ทุกคนแล้วมันมีเยอะแบบนี้นะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้เราแบบว่าอยากเก็บเนาะ นี่จ้ะ โอ้ขอบอกว่าหน้าร้อนฟินแลนด์นี่เวลา เวลาไม่เคยพอนะคะ วิ่งเก็บเห็ดวิ่งเก็บแคนเบอรี่ บางทีวันหนึ่งน่ะหนิงเข้าป่านะคะหนิงก็